ตอนที่เรามายื่นหนังสือเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หลังจากนั้นไม่กี่วันหอการค้าเขารู้ว่าเรามายื่นหนังสือที่ค่ายทหาร หอการค้าระดับประเทศเนี่ยถึงขั้นแถลงข่าวว่าเขาก็จะไปยื่นหนังสือให้ สร้างโครงการนี้ด้วยกับคสช.และข่าวออกเยอะมาก แล้วผมก็ใจว่า มันเกิดข้อเปรียบเทียบถ้าชาวบ้านไปพบทหารเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้านักธุรกิจไปพบเนี่ยผมผมถามว่าเขาจะริบโทรศัพท์ไหม เขาจะห้ามนักข่าวไหม เขาไม่ทำเลยและเขาพร้อมที่จะให้เป็นสื่อด้วยในในอีกทางหนึ่งแต่ว่าพอชาวบ้าน ขึ้นไปหาเขามันมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดเยอะมากแล้วก็การมาครั้งนี้เนี่ยเราได้รับการสื่อสารถึงสองครั้ง ทหารพันโทปีชาคนเนี้ยนะครับโทรหาผม และบอกว่าช่วยมาให้ข้อมูลมาเติมเต็มหน่อยเขาจะส่งเรื่องขึ้น ขึ้นหน่วยเหนือ เพื่อจะได้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรกันแน่ นะครับเราก็เลยประสานกันทุกพื้นที่ในฐานะที่ว่าตอนที่เรามายื่นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาเนี่ยเรามากันทุกคนปัญหานี้คือความเดือดร้อนของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับ เราก็ต้องสื่อสารกับทุกคนว่าถ้าทหารเชิญจะมาไหม อ่าพวกเราก็บอกว่ามาเราก็มาตามที่เขานัด ทีนี้พอเรามาเนี่ยก็ตามสภาพที่เราเห็นนะตามสภาพที่เราเห็นแล้วผมไม่ได้เห็นหน้าค่าตาคนที่ชื่อพันโทปีชาด้วย และเพิ่งมารู้เอาตอนที่แกเดินตัดผ่านคณะเราเนี่ย อ่าแล้วก็มี อ่าทหารชั้นผู้น้อยนะที่เป็นมุสลิมที่พยายามมานั่งคุยกับเรานะก็บอกว่านั่นแหละคนนั้นแหละพันโทปีชาผมก็เลยถามเขาว่าเอ้าแล้วทำไมท่านไม่มามามาทักทายพวกเราอ่ะ แต่แก ไปโทรหาลูกน้องและบอกลูกน้องให้มารับเรา เสมือนว่า เอ่ออะไรมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรพวกนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะตื่นเต้นหรือเห็นพวกเรามากันเยอะแล้วก็ตกใจกลัวแล้วก็ก็หนีไปอะไรอะไรพวกนี้นะก็ใช้คำว่าท่านไม่น่าชิ่งกับเราเลยอะไรพวกนี้นะครับ เอ่อนายทหารชั้นผู้น้อยที่จริงเราไม่ ไม่ได้พบกับคือถ้าเราไม่แข็งกันนะ เราคงจะไม่ได้พบกับรองผบ.ค่าย นะครับเราอาจจะได้คุยกับแค่ร้อยเวรคนที่มาพยายามจดชื่อผมอะไรพวกนี้นะ นะครับ เอ่อ พอเราจะ อ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยยอมที่จะไปคุยกับเขาต่อที่ห้องประชุมเพื่อจะได้ให้ข้อมูลคือเจตนาเรามาบริสุทธิ์อยู่แล้ว เราอยากมาให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริงว่าทำไมโครงการนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นมันกระทบกับพี่น้องที่ไหนบ้างยังไง มันมีความคุ้มไม่คุ้มกับการสร้างอะไรพวกนี้นะครับก็ผมเตรียมข้อมูลมาพร้อมนะ ทำ powerpoint ทำอะไรมีอยู่แล้วกะว่าจะขึ้นจอแล้วก็ฉายให้เขาดูนะครับแต่ว่าดูอาการดูท่าทีแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันทำให้เราไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ผมก็ใจพี่ความรู้สึกพี่น้องเราบางคนนะว่า เออก็อยากจะ เอ่อคอยตามเขาอยู่นะเรื่องของโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับคือ เรารู้สึกว่าการไป ลิดรอนเรื่องแค่นี้นะมันก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าเราไม่ใช่โจรเราไม่ใช่จำเลยคุณก็จะมายึดทรัพย์สินอะไรของพวกเราคือมันดูเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น การตัดสินใจ walk out เนาะถือว่าเป็นการ walk out เนี่ยเราถือว่าเราก็ให้บทเรียนกับทหารคณะนี้ด้วยผมเชื่อว่าไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับพวกเขามาก่อนเชื่อไหม เออผมว่านี่คือบทเรียนหนึ่งที่ทหารได้รับแล้วก็เป็นบทเรียนหนึ่งที่เราได้รับเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ก็คือเมื่อกี้ก็มีคนถามว่าแล้วหลังจากนี้จะเอายังไงกันต่อ ผมก็จะว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันคิด งานนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครเป็นหัวหน้าใครเป็นนายหัวใครนะทุกพื้นที่จะต้องจัดการตัวเองแล้วก็เราจะต้อง มีตัวแทนมานั่งปรึกษาหารือกันอยู่เป็นระยะนะครับแล้วก็ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์วันนี้ถือว่าเป็นวันอีกวันหนึ่งที่เรามาเจอกันแล้วก็น่าจะน่าจะลองคุยกันดูว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะวางจังหวะกันยังไงต่อ นะครับเดี๋ยวอาจจะต้องช่วยกันคิดทั้งพี่แทนบางไกลจากเนินพิจิตรจากหูแร่จากอะไรก็แล้วแต่ที่ที่โดนผลกระทบจากโครงการ เนาะเดี๋ยวอาจจะให้พี่แทนบางไกลอะไรช่วยกันคิดดูจังหวะหลังจากนี้เราจะเอายังไงกันต่อ พวกผมอยากจะไปที่เนินพิจิตรมากเลยนะ น่าจะต้องจัดเวทีสักรอบหนึ่งหรือว่าหูแร่อะไรพวกนี้นะเพราะว่ามันยังมีข้อมูลที่เป็นรายละเอียดที่เป็นผลกระทบกับพวกเราซึ่งไม่ถูกพูดถึงในในทางสื่ออะไรพวกนี้นะครับและและก็ถ้าเราไม่ทำอะไรมากหลังจากนี้ผมเชื่อว่าเราโดนลุกแน่นอนนะครับตอนนี้คณะกรรมการที่ถูกตั้งมาแล้วโดยคสช.ก็คือคณะที่ปรึกษา ที่เกี่ยวกับคมนาคมแบบครบวงจรนะการพัฒนาโครงข่ายการขนส่งทางบกทางน้ำทางเรือทางอากาศอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดผลกระทบกับพวกเราแต่ละจุดผมก็จะว่าพี่น้องที่เนินพิจิตรก็น่าน่าจะรู้คือทุกพื้นที่จะรู้แต่ว่า โจทย์ใหญ่เรานะ ทำยังไงถึงจะให้เรารู้กันทั้งระบบ ปากบาลาเกิดอะไรขึ้นที่หูแร่เกิดอะไรขึ้นที่เขาพระเกิดอะไรขึ้น ที่รัตภูมิเกิดอะไรขึ้น ที่หาดใหญ่ที่ควนลังเกิดอะไรขึ้นที่เนินพิจิตรเกิดอะไรแล้วก็ที่สวนกงที่จะนะเกิดอะไรขึ้นผมว่าอันนี้จะเป็นผลกระทบที่มันเชื่อมโยงกันเราน่าจะพอจะรู้ว่าเอาก็จริงโครงการนี้นะครับเรียกว่าแลนด์บริดจ์สงขลาสตูลก็จริง แต่ว่ามันจะมีโครงการย่อยซึ่งเป็นโครงการใหญ่เกือบทั้งหมดประมาณอย่างน้อยเจ็ดโครงการอยู่ในนั้น นะครับนับตั้งแต่เรื่องท่าเรือน้ำลึกปากบาลาท่าเรือน้ำลึกสวนกงเส้นทางรถไฟรางคู่ที่เราว่านะที่จริงไม่ใช่รางคู่นะ รถไฟที่ว่าเนี่ยสี่ช่องทางจราจรนะครับ ทำสี่ช่องทางจราจรแต่เบื้องต้นเขาจะทำแค่รางคู่ก่อนก็คือสองช่องทางสวนสวนสวนไปมา เรื่องของการขนส่งน้ำมันการวางท่อน้ำมันคือตลอดเส้นทางรถไฟเนี่ยจะมีท่อน้ำมันกับท่อก๊าซ แล้วมันเขียนในเอกสารอีกท่อหนึ่งว่าเป็นท่อสารเคมีเหลวซึ่งเราไม่รู้ว่าคืออะไร มันจะอยู่แนวรถไฟหมดเลยเพราะฉะนั้นบ้านที่มันจะผ่านไอแนวรถไฟผ่านเนี่ยก็จะเจอเรื่องแบบนี้ครับถ้าเราเคยได้ยินที่มาบตาพุธ ท่อแนวส่งแก๊สระเบิด ตำบลนั้นตำบลนี้เนี่ยก็คือท่อลักษณะเดียวกันนะครับก็จะมีเรื่องของการขยายเส้นทางขยายพื้นที่และที่สำคัญคือเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมที่มันจะกระจายตรงไหนเราก็ไม่รู้แต่ที่แน่คือสงขลาสตูลนี้มีแน่นอนนะครับ ทั้งหมดของแลนด์บริดจ์สงขลาสตูลก็คือการเกิดการเปลี่ยนพื้นที่ลงทุนพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศนี้ จากมาบตาพุดลงมาทางบ้านเรา ที่มาบตาพุดเต็มแล้วครับตัวนี้มันทำต่อไม่ได้แล้วรัฐบาลไหนมาก็ทำยากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ของรัฐบาลหลังจากนี้ชุดไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไม่ไม่ใช่แค่ทหารไม่ใช่แค่ทักษิณนะผมเชื่อว่าไม่ว่าพรรคไหนนะประชาธิปัตย์จะมาหรือใครจะมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาคิดเรื่องนี้ต่อแน่นอนนะครับแต่เราไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางสู้นะถ้าเราแข็งแรงจริงเรามีข้อมูลจริงเรายืนยันจริงผมเชื่อว่าเรื่องพวกนี้เรายังสู้ได้สู้ได้อยู่โดยเฉพาะเรื่องของวิถีชีวิตธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแหล่งท่องเที่ยวทั้งสงขลาสตูลอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าการจับไม้จับมือการรับรู้ข้อมูลที่ ที่เป็นจริงการรับรู้ข้อมูลที่ ที่ ถึงพริกถึงขิงกันนะมันจะทำให้เรามีพลังนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นโจทย์หนึ่งนะที่เราจะต้องช่วยกันทำยังไงถึงให้ทุกคนได้รู้ข้อมูลได้มากที่สุดทำยังไงให้ทุกคนได้รู้เรื่องของการเชื่อมร้อยพรรคพวกกันการก่อกลุ่มกันที่ที่เหนียวแน่นในแต่ละจุดผมเชื่อว่าไอ้นี่มันจะเป็นพลังที่ทำให้เราดำรงอยู่ได้ที่ทำให้เราสู้กับโครงการแลนด์บริดจ์พวกพวกนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการบ้านว่าหลังจากนี้พื้นที่ไหนที่ว่าอยากจะจัดเวทีอยากจะเติมเต็มข้อมูลให้กับคนที่ไม่รู้เราก็ต้องหาวิธีการช่วยกันสื่อสารกันแล้วก็ไปช่วยกันจัดเวทีให้ข้อมูลกันอะไรพวกนี้ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลาม
ญาติโลพี่น้องทั้งหมดนี้เออมาโชคชะตามาพบกันวันนี้เนาะ ยี่ดาแรงตั้งแต่อยู่ข้างล่างเล็กดีหนูว่าช้าเราจะนี่เสื้อมาปะเค ไอตัวเทมารับเราเล็กดีนี้ มันฉันเชิงแต่เล็กนู่นไปอยู่เช็คเกณฑ์ว่าอยู่ไหนอยู่ไหนบ้านเลขที่เท่าไรอะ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 ไรเสร็จแล้ว ถึงว่าพ่อว่าแรงกันจบแล้วมันเปิดขึ้นมา
อ่ารู้แล้วนะ
เรื่องนี้ใช่ไหมแต่ตัวที่มาพอแล้วเล็กเดียวตัวมาเลย
ฮะ อืม
ใส่แต่ไม่มาถ้าว่าตัวเป็นไอ้นั่นจริงๆรับแทนของหัวหน้าตัวจริงๆยี่ดาวากเดียวนะถ้าตัวที่มาเป็นตัวแทนของหัวหน้าตัวจริงๆใส่แต่ตัวไม่มาถึงบอกว่านี่พี่น้องมาเรื่องเธอมายืนหนังสือโรงเรียนวันนั้นใช่ไหมอะไรก็คือไปตามตรงๆเลยนี่มาอยู่ชั้นเชิงอยู่กับพวกเรานู่นนี่นั่นนี่ แล้วก็มาไปปรากฏการณ์ในห้องขึ้นข้างออก พอพอขั้นตอนที่สองขอไปสามคนใช่ไหมล่ะตัวแทนแต่ละหมู่บ้านขอให้ข้าไปสามคนก็เราไม่ยอมรับหลักการตรงนั้นอีอะไรสู่อะไรประธานในลาวพวกนี้การกีฬากระตอบไปลาวว่าคือเราไม่ยอมตรงนั้นว่าค่ะเราไปสามคนก็คือถ้ามาหมดก็คือข้าไปหมด ถึงเทียนไปไปเปลี่ยนห้อง เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องกับ เหตุการณ์เล็กเดียวที่ว่าให้ปิดโทรศัพท์ไม่ให้บันทึกปิดแล้วให้ไปตั้งกองอยู่ตรงนู้นอะไรวะภาษานี่ขึ้นมาแต่ว่าไม่ตีนยุบยิบยุบยิบยุบยิบแล้ว
ขึ้นเบาๆขึ้นเบาๆ
กูกูกูไม่ปิดแล้วกูไม่ตั้งกูไม่ไหวแต่ว่าสิทธิ์ของกูอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ในชั้นศาลที่แหละตรงนี้แต่ในศาลนะเขาให้ปิดหรอกแต่เขาไม่ให้ไปเก็บของมันภาษานั้นขึ้น การอีสตาร์ทแล้วแกนขึ้นสักอ่อนก็เดียวนี้ก็ได้เทได้ทางกัน จัดการฟังก่อนถึงเรามาแล่นะ ว่ามันไม่จริงใจกับเรา วันนี้มันตีทำกับพี่น้องชาวบ้านสักขนาดไหนเลยพวกนี้มาแล่ชั้นเชิงโบเราแต่เรารู้เลยว่ามันคืออีทำกับเราพันปือก็แค่นี้แหละใครเอิญก็ว่ากันไปแล้ว